ผมมีแต่ข่าว ผมมีข่าวอะไรจะมาบอกนิดนึงนะ คือผมคลิปต่อไปจะเกี่ยว Blox Fruits แล้ว อ้าอยากได้เงินม่วง แล้วสามารถ add เพื่อนมาได้ พิมพ์มาเลยไบรท์และคุณจะเจอ คนนี้ใจคนนี้แหละ ผมไม่เปลี่ยนอวตารแน่นอนนะ ดู ดู นี่ นี่คือตัวผม add มาได้เลย bro add มาได้ อ้ายจะหาเงินม่วงให้ถึงหนึ่งเดี๋ยว หนึ่งพันห้าร้อย ก็ได้ เอ๊ะ หนึ่งพันห้าร้อยเออได้ หนึ่งพันห้าร้อย fragment เอาเลยหนึ่งพันห้าร้อย fragment ขอหน่อยเถอะกูขอล่ะ คือจะด้วยวิธีไหนก็ได้จะล่าเจ้า เดี๋ยวเราต้องตกลงกันก่อน ว่าจะเอา ยังไง ว่าจะล่าเจ้าหรือว่าไง อาจจะเปลี่ยนไปเรื่อย เออเดี๋ยวนะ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  เดี๋ยวนะขอ เออเดี๋ยวนะ มันอยู่แล้วมึงมาตอนนี้นะให้ตายเถอะ เดี๋ยวนะ Blox Fruits มันมีไอเซิร์ฟวีหรือเปล่ากูอยากรู้ อยากอยากรู้ อยากรู้อยากรู้เซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์ ตะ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 นั้นนั้น ราคาสองโอเคไม่ สองร้อยสองร้อยกูไม่ สองร้อยกูไม่เอา ใครจะเอาก็เรื่องของมึง เอาบอกว่า add เอาว่าเอากันมาแล้วกันนะสำหรับคน add ผมมาก็ได้นะมาขาม กูบอกไปเลยนะมาขาม มึง add มาสักทีเถอะไอ้ตายเถอะกูรออยู่เนี่ย โอเค กูรออยู่ bro กูรออยู่ ไม่ต้องห่วง กูรออยู่ เอามาว่า สุดถามว่าคลิปจะลงกันตอนไหน ก็ประมาณเนี่ยนะ วันนี้วันที่ยี่สิบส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 ี่ยี่สิบยี่สิบสี่ทำยังไงไม่ให้ไป โดนกับ Forsaken อัปเดตวะ เอายิบ ยิบ ยิบอะไรดีวะ ยี่สิบ เอาไปว่ายี่สิบหกแล้วกันเอายี่สิบหกโอเค โอเค โอเค สำหรับวันนี้ไปละบอกแค่นี้